Hello Master วันนี้คุณอยู่ใครอยู่เจฟเฟมิลี่ทีวีวันนี้เราอยู่กับเกมปาระเบิด
โอ้โหเวล50
อาจารย์
ไป ออกก่อน ค่อยๆตัวเบสเอาเว็บมาก่อน ของโคตรถูก เมียพี่ผมกดตรงไหนอะกดตามเลยครับ ถ้าใครเจอนะ นี่ครับของทุกอย่างในร้าน1 บาทนะครับ
เจมซ่าศาสตร์
แต่ดีๆถึงว่าผิดตรงไหน 2 5 7 7ให้เมื่อกี้เขากด4ป่ะ
มันเหลืออันนึงอะลูกที่กันยุงอ่ะมันไม่เปิดกันลูก
อืม
เปิดแล้วก็ล้างมือด้วยเวลาแกะใส่
มันบอกว่าอะไรนะ
ก็ต้องทำแม่
นี่ไง ถึงว่า J M E Z D Z D รับรองว่าได้จริงนะ
เจนซ่าศาสตร์3อันนี้จะลอกเลียนแบบอาหารกัน
เดี๋ยวมันเบื่อมันเข้าตัวผมอีก อี
นบเอ้ยยะ กัจฉะ
มีทรงผมอ่ะ
อาเดจาเดจาเดจาจาเดจา
โอ้ย
โน่
เฮ้ยเฮ้ย ไปดิเร็ว
นี่วางไว้สิ
ช่วยกูก่อนดิ ช่างแม่งมัน ตัวหยิบพอ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหมวกโคกันไงเปล่า เนี่ยหมวกโคกันไงอ่ะ
ไม่ดี
ที่หมวกโคกันไงที่จริงเป็นสีแดง นบ เนี่ยโคกันไงขาใส่ขาไงอ่ะ ไม่ดี
เท่ได้ซื้อเว้ยสัตว์
อาจารย์ ใช้ตังค์จริงไม่ใช้ตังค์ในเกมฟะ
ตั้งในเกม
เหรอ
โคตรถูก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 
พี่อะไรนะ
เล่นเกมนี้ก็พี่เปล่า
พีบี
ไม่ใช่
พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ให้หวยอีกตัวละครผมหน่อยผมจะอีกตัวละครหนึ่งเข้ามา
ได้
นบ นบ no นบนบนบ
เขาเก็บทีเดียวได้200แล้ว
นะ
กัจฉะ
เจมส์ซ่าศาสตร์เขียนเออ
นบ